อะไรนะคะ
วายเป็นนางงาม
ซีรีส์ยูริเลยค่ะ
อ่า อะไรที่ตัดสินใจแบบว่าต้องมาแล้ว
คือก่อนหน้านี้เราก็ทำกันแล้วเนาะ
จริง ๆ แล้วเคยทำแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เป็นทางการเนอะ
อ่า
ตั้งแต่แบบ Club Friday The Series จริงๆเราก็ทำมาหลายคู่ใช่ไหมตั้งแต่
แอนเชียร์
แอนเชียร์ย้อนกลับไปก้อยลิเดีย
ก้อยลีเดีย
วุ้นเส้นพอลล่าอะไรอย่างเงี้ยครับในทุกๆเรื่องก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเราอาจจะมาเร็วไปหน่อย นะครับแล้วก็ด้วยตัวซีรีส์เองมันอาจจะไม่ได้นำด้วยเรื่องของแบบความเป็นแบบยูริหรืออะไรมากนักในเทรนด์ของวันนี้ ก็เลยคิดว่าในปีนี้ Change สองห้าหนึ่ง Original ก็ก็น่าจะถึงเวลาในการที่ปีที่แล้วเราเริ่มทำวายไปแล้ว ปีนี้เรามาเริ่มทำยูรินะครับก็มาลงตัวที่ Affair รักเล่นกลครับ
อย่างเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไงทำไมเราถึงหยิบ ซีรีส์เรื่องเนี้ย
มันมันเป็นความสัมพันธ์ของผู้หญิงสองคนนะคะความน่าสนใจคือผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาเติบโตมาในบ้านหลังเดียวกันโดยต่างสถานะกัน มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งเนาะมันจะเป็นพี่น้องก็ไม่ใช่เป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งพอความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป แต่มันก็มีจุด turn อีกว่าเมื่อมันมีจุดหักเหของ ของเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวมัน เปลี่ยนปุ๊บเลยอ่ะมันก็ มีความยากลำบากในการที่ความรักเขาจะเดินไป จะเรียกว่ามันเป็นการต่อสู้ในเรื่องของความรักของผู้หญิงสองคนอะไรเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่ามัน มีความดราม่ามีความน่าสนใจแต่มันมีความสวยอะสวยงาม
อยากอยาก
จริงๆมันกดดันนะด้วยความที่เป็นเชนทำเราเป็นผู้นำมาก่อนแล้วเราจะต้องมาทำ
อ้าวเนี่ยกดดันตอนนี้แหละ
ก็ตามที่
มันจะต้องมันจะ
อยู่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 ก็
พูดนี่แหละ
ต้องแบบว่าเลเวลไหนเลเวลไหนที่มันจะรู้สึกว่า
ตั้งคำถามกดดันพี่ทำไมล่ะ
เออ
เห็นชัดเจน
อืมพี่ว่า เวลาทำงานเนาะเวลาทำงานอ่ะพี่ทำงานไปตาม sense ของพี่ความรู้สึกของพี่ สิ่งที่พี่มองมองซีรีส์ Girl Love อันเนี้ย พี่ก็คง ไม่ได้ต่างอะไรกับการทำซีรีส์ปกติ ที่เป็นแบบผู้ชายผู้หญิงเหมือนกับตอนที่เราเริ่มทำวายกันใน Pit Babe The Series นะครับพี่ยังมองว่า มันยังเป็นเรื่องราวของ Love Story แล้วก็เป็นความรักที่สวยงาม แต่ภาพที่พี่เห็นใน Affair คือผู้หญิงสวยๆสองคนที่มีความรักที่โรแมนติก แต่ว่ามันก็มีความความต่างที่มันทำให้เกิดปัญหา แล้วก็มองเรื่องของเคมีอะครับ เป็นหนังแบบสวยๆ ภาพสวยๆ ละมุนละมุนดูไปแล้วเราจะยิ้มไปกับเขา แล้วก็เป็นหนังเคมีซึ่งไอ้คำว่าเคมีเนี่ยมันยากมาก แต่เผอิญว่าตอนที่ทำเรื่องนี้ครับ เปิด cast เอาน้องๆมามามา cast กัน แล้วเราก็เห็นเคมีในตัวลูกหมีกับซอนย่าที่ว่ามันเป็น มันดูสะอาดอ่ะ เออพี่ไม่รู้จะแทนว่าอะไร คือสำหรับพี่มันดูมันดู สะอาดดู ละมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็ยังยืนยันอยู่ไงคะว่าความรักก็คือความรักเนาะ จะเป็นความรักของเพศไหนก็ตามอะค่ะก็ก็มันก็คือความรักมันก็สวยงามเสมอ
เพราะเมื่อกี้อยากเปิดตัวไปข้างในก็คือแฟนๆกรี๊ดกร๊าดเลยพอเห็นคู่นี้หลายๆคนก็พูดถึงเรื่องเคมีจริงๆด้วย เป็นไงบ้างคะสองคนพอได้รับกระแสแบบ
อารมณ์
นะ
อ่ะ
ว้าว
<chuckles>
อืมรู้สึกยังไงบ้างต้องบอกเลยว่าเหนือความคาดหมายเนาะของเราสองคนคือเราก็แอบตื่นเต้นว่าอันนี้ก็เป็น girl love เรื่องแรกของเราด้วยแล้วก็ของค่ายด้วยเราก็มาจากการที่ผลงานของเราก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่การที่เราเปิดมาด้วยเรื่องนี้อีกตอนแรกก็แอบกังวลว่าคนจะชอบไหมเคมีของเราจะเข้ากันขนาดไหนแต่พอตอนที่เดินเข้ามาแล้วบางทีได้ยินเสียงการตอบรับที่ดีแค่นั้นก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
มัน fulfill แล้วอะ
ใช่ ด้วยด้วยความที่เราทำเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยค่ะมันเลยแบบทำงานง่ายแล้วก็เหมือนอยู่อยู่ด้วยกันเราก็สบายใจอะค่ะ
ใช่ อืม ความเกรงความกดดันใดๆมันก็น้อยลงในการที่ต้องเล่น
ใช่
love scene ด้วยกัน
แล้วใน part ดราม่าเตรียมใจไว้แค่ไหนเขาดูทั้งสองผู้จัดสองคน
ใช่ไหม
ยังไงบ้างมันต้องแค่ไหน
ดราม่าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
อ
เตรียมใจไว้แล้วสิเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผลงานค่ายเรามันดราม่าขนาดไหน
ื ม ใช่รู้อยู่แล้ว
อ่ะไม่งั้นพี่ถามระหว่างดราม่ากับ เอ็น ซี เรากังวลใจเรื่องไหนมากที่สุด
เออ จำ
โอ้โห
ดราม่ากับ
ดราม่าดราม่าละกัน
เพราะว่า
อ่า
ก็จริงๆอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยกังวลอะไรเลยดีกว่าค่ะถ้าพูดพูดแบบจริงๆเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราอะอ่านซีรีส์เอ้ยอ่านนิยายมาบ้างแล้วค่ะก็พอรู้มาบ้างว่าจะเป็นประมาณไหนใช่
อืม ใช่ ก็คือเหมือนต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ
ใช่
ก็เลยเตรียมใจมาแล้วว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง
ใช
จ่ริงๆเราถามพี่ชอตพี่เห็นว่า
ขนาดนั้นเลยเตรียมใจ
ว่าจริงๆแล้วเราจะให้เหมือนนิยายกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
เต็มร้อย
อืม อืม
คือปกติเวลาเวลาทำบทจากนิยายอะค่ะ มันมันอาจจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ว่ามันจะกี่เปอร์เซ็นต์เนาะในสุดแล้วเดี๋ยวตอนทำบทเราจะค่อยๆเข้าใจเองว่า
ใช่
ใช่
เออบางเรื่องมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนิดนึงบางเรื่องมันอาจจะเหมือนเป๊ะเลยหรือบางเรื่องอาจจะมีความพลิกแพลงอะไรบ้างอันนั้นมันจะเป็นหน้าที่ของคนเขียนบทแล้วแหละที่เขาจะแบบว่า ดูว่ามันควรจะแค่ไหนถึงจะพอดีมากกว่ามันคงไม่ถึงขนาดกับว่าบอกว่าเออเรื่องนี้จะห้าสิบห้าสิบไหมหรือไงมันจะยาก
ใช่
แต่ที่ผ่านมาเชนเขาจะทำเกินร้อยนะเราพร้อมไหมเราสองคน สองคนพร้อมไหม
พอไหม
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมอยู่แล้ว
เออบอกข้างๆไม่ได้บอก
เออ เออ
พร้อม
อย่างอย่าง unseen เองก็
พร้อมอยู่แล้ว พอ teaser เราก็เราก็เต็มที่กันมากๆใช่
อืมใช่จริงๆ พร้อมตั้งแต่ cast แล้วนะ
ใช่
<laughs>
คือพร้อมเออพร้อมตั้งแต่วันนั้นเลย
ต้องบอกงี้ครับว่าก็ก็เข้าใจนะครับว่า love scene ก็ก็เป็นจุดที่แบบว่า หลายคนเพ่งเล็งแล้วก็มองว่าแบบว่าเอ๊ะมันจะมีดีกรีขนาดไหนที่บอกแบบนี้ดีกว่าคือมันเป็นส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งของของบทละครของตัวละคร
อืม
เวลาเราทำบทอ่ะมันจะมีเหตุและผลของมันส่วนความเกินเลยเนี่ยว่ามันจะแรงมากน้อยขนาดไหนที่ว่าตรงเนี้ยพวกพี่จะเป็นคนที่
อืม
balance
อืม
ที่ยังอยากให้มันดูเป็น love scene สวยๆนะครับผู้หญิงกับผู้หญิงเขาจูบกันเขาคงไม่ได้จูบกันด้วยเรื่องของแบบว่า
อืม
เอ่ออะไรที่มันเป็นแบบ ปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็น love มากกว่า
อืม ใช่ค่ะ
อย่าง unseen หนักไหมคะสำหรับ part เรา
พัดซอนย่ากับ
ใช่
เอ่อใน teaser ใช่ไหมคะ ก็ไม่ไม่หนักนะคะ
ไม่หนักแสดงว่า
ไม่
พอดิบพอดี
ในเลิฟ
พอดีพอดี
ซอนย่าว่ากำลังน่ารักค่ะ
<laughs> แสดงว่าในในการถ่ายทำจริงก็อาจจะมีให้เราได้เซอร์ไพรส์กันอีก
<laughs> ใช
ใช่อยู่แล้วเนาะก็ต้องบอกว่ามีอีกแน่นอน
่ มีอีกมีอีกแหละ
ฝากอ้อนแฟนๆหน่อยค่ะลูก
ที่ตัดออกมานิดหน่อยเอง
<laughs> ใช่
ฝากออกมานิดหน่อย
จริงๆหมีทำเยอะ
จริงๆเรื่องมันจะมีอะไรที่เยอะกว่านี้มากไหมพี่พี่พี่เอสหมายถึงว่าเส้นเรื่องมันจะมีความน่ารักเคมงเคมีอะไรความฟินที่จะให้แฟนแฟนได้จิกหมอนกันสำหรับคู่นี้
หมีทำเยอะกว่านั้นนะ
อืมมีเรื่องเรื่องเรื่องความแบบความน่ารักความฟินอ่ะมีอยู่แล้วเพราะว่า บทเรื่องนี้มันมาทางนั้นเลยนะครับอย่างที่เห็นใน
อืม
teaser เนอะมันเป็นความสัมพันธ์ของเด็กผู้หญิงสองคนที่เติบโตมาด้วยกันแล้วแบบ เมื่อวันหนึ่งที่มันเริ่มโตพี่ว่าทุกคนเป็นเนอะพอเราเริ่มโตเป็นสาวเราก็จะเริ่ม แล้วมันคืออะไรอ่ะมัน ที่มันมากกว่าเพื่อนอ่ะ แต่พี่น้องก็ไม่ใช่แต่เรารู้สึกผูกพันแล้วเผอิญตัวละครสองตัวเนี้ยเขาผูกพันกันมากมากจน รู้สึกแบบแต่ปัญหามันคือมันมันไม่สามารถพูดออกมาได้
อืม
แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดมันก็เลยทำให้แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ยังค้างคาแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ที่มันต้องเปลี่ยนไปแล้ววันหนึ่งมันโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ย คราวนี้ของจริง
เล่าเกือบหมดละ
เออใช่
<laughs> spoil มาหมดแล้ว
มันมันจะมีมันจะมีความสนุกข้างในไงอ่ะฝากอ้อนแฟนๆหน่อยจ้า
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานยูริเรื่องแรกของเราด้วยนะคะ คือจะบอกว่าเราเต็มที่กันมากๆเลยเนาะ
มากๆแบบมาก
มากๆแบบ ทุ่มสุดตัวเลยไม่ว่าจะเป็นซีนไหนก็แล้วแต่ ก็ฝากให้พี่ๆทุกๆคนหรือว่าแฟนคลับพี่ๆคนไหนก็แล้วแต่ที่ที่คอยติดตามอยู่หรือว่ายังเป็นแบบ
ๆใช่แฟนนิยายอ่ะ
เออใหม่อ่าใช่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่ ก็ ขอบคุณพี่ชอตแล้วก็พี่เอสมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ
ใช่
คืออยากจะบอกว่าซอนย่ากับลูกหมีอะตื่นเต้นมากๆเลยนะวันนี้แต่ว่าแบบ คือเก็บอาการกันอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคน ติดตามเสียงเพลงแล้วก็วันวิวาห์ไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ ก็คือปีนี้เนาะได้ดูแน่นอนนะคะ
ค่ะ <laughs>
ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย